สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเมปาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมปาก็จะมารีวิวกระเป๋า สาม แบบ สาม สไตล์นะคะ จากแบรนด์ Borboleta จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์กระเป๋าที่ฟังก์ชันเขาเลิศมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีการออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานจริงๆนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่สวยแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ ก็คือแบบมีช่องเก็บของเยอะมากๆนะคะ แล้วก็กระเป๋าน้ำหนักเบานะคะ ส่วนตัวเนี่ยรู้จักแบรนด์นี้นะคะ ในช่วงที่เขามีการรณรงค์การเลิกทดลองเครื่องสำอางในสัตว์นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเมย์ก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ PETA นะคะ แล้วก็แบรนด์ Borboleta เนี่ยก็เป็นแบรนด์แรกของไทยเลยนะคะ ที่ได้รับ PETA Approve นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่สวยด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยนะคะ คือดีต่อโลกดีต่อใจมากๆเลยนะคะ คือจะบอกว่าเขาทำมาจากหนัง vegan นะคะ ก็คือดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถฉีดแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดได้นะคะทุกคน ซึ่งแบบ การฆ่าเชื้ออะไรต่างๆตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกระเป๋าทั้งสามใบกันเลยค่ะ สำหรับกระเป๋าใบแรกนะคะ ก็คือรุ่น Naila นั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋าที่ฟังก์ชันจุใจมากๆนะคะ และที่สำคัญน้ำหนักเบามากนะคะทุกคน คือปกติกระเป๋าหนังใบใหญ่ขนาดเนี้ยคือจะหนักมากนะคะ คือยังไม่ทันใส่อะไรก็หนักแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยกระเป๋าเขาน้ำหนักเบานะคะ เป็นข้อดีมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่แบบทำงานออฟฟิศหรือว่าจะเป็นสายฟรีแลนซ์แบบเรานะคะ ที่แบบไปไหนมาไหนชอบแบกบ้านถือแบบว่าใส่นั่นใส่นี่ใส่นู่นเต็มไปหมด ในเรื่องของวัสดุนะคะ เขาก็จะทำมาจาก ไมโครไฟเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ ที่มีคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ จับไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบ ละมุนมือนุ่มนะคะ คือแบบให้ feel ที่แบบดีมากเลย ลูก ลูกสาวคือสวยมาก ด้วยความที่เขาเป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เขาก็จะแบบมีความคงทนนะคะ น้ำหนักเบา กว่ากระเป๋าหนังแท้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่ต้องกลัว เลอะ น้ำเลอะโคลนอะไรเงี้ย ก็คือแบบเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เป็นกระเป๋าที่เราว่าสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันกันนะคะ อันนี้นะคะสามารถถือได้หรือว่าจะ สะพายก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็คือกระเป๋าหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีช่องถึงสามช่องด้วยกันนะคะ คือเราสามารถใส่มือถืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ขวดน้ำนะคะ ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะเห็นได้ว่าแบบช่องของเขานะคะ แง้มได้เยอะเลยนะคะ แล้วอันนี้นี่จะใส่กุญจงกุญแจอะไรนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ใส่ของกระจุกกระจิก บัตรจอดรถ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ เขาก็จะมีที่ให้ใส่บัตรนะคะ อันนี้เนี่ยใส่บัตร บี ที เอส ได้นะคะ ก็คือแบบสะดวกมากเลยอะ เดินไปแล้วก็ถือแล้วก็แปะอะไรอย่างงี้ อันนี้จ้า ใส่เอกสงเอกสารได้นะคะ คือมีเขาก็จะมีซิปนะคะ ก็คือแบบซิปก็คือรูดแบบว่าปื๊ดปื๊ดเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็มีบุแบบว่าวัสดุอย่างดีเลยนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยจะบอกว่าใหญ่มากทุกคนใส่โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปอะไรได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าทำช่องไว้ให้ใส่เลยนะคะ ก็มีที่แปะๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือแบบงานสวยมากนะคะ งานแบบเนียบมากวัสดุดีมากๆเลยนะคะ แล้วไม่หมดนะจ๊ะในเรื่องของช่องใส่ของเนี่ย ข้างในเนี่ยเขาก็มีซิปทุกคนคือแบบ ใหญ่มาก เก็บของได้จริงได้เยอะเอกสารแล็ปท็อปอะไรต่างๆกระจุกกระจิกเนี่ยใส่ได้หมดนะคะ ข้างในก็ยังแบ่งเป็นแบบว่าหนึ่ง สองนะคะ ก็คือมีสองช่องใหญ่ๆอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้สเปซแบบใหญ่มาก คือเป็นกระเป๋าที่จุของได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าแบบ มีความน้ำหนักเบามากๆนะคะ แล้วเขาก็ยังมีที่ใส่กุญแจด้วยนะคะ จะเอาแบบ กุญแจรถอะไรอย่างงี้มาใส่ก็ได้นะคะ กุญแจห้อง อะไรต่างๆนะคะ ราคากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาที่ลดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาส่งออกนะคะ เป็นราคาพิเศษสำหรับคนไทยเลย สำหรับกระเป๋าใบที่สองนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่น Fiore นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสี Flame Red นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ บอกว่าเหมาะสำหรับสายแฟร์นะคะ หรือว่าสายแซ่บแบบเราๆนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์คร่าวๆกันนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นรูปทรงแบบว่าสวยนะคะ มีความแบบโค้งมนนะคะ จับง่ายนะคะ แล้วก็นี่เลย เขาก็จะมีแบรนด์นะคะ Borboleta นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็น detail กระเป๋านะคะ อันนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ของด้านหน้านะคะ เป็นช่องแม่เหล็กนะคะ ข้างในคือบุผ้าอย่างดีนะคะ แล้วก็ดูดิ ข้างใน detail เขาสวยมากๆนะคะ ก็คือแบบ อืม คือสุดจริงๆ ช่องเก็บของข้างในกันนะคะ อันนี้ซิปก็พอเปิดข้างในออกมาชะดานะคะ อันนี้เนี่ย อุ๊ย คือเราอะแพ้ ลายดอกไม้ข้างในมากๆเลยชอบ อันนี้นะคะเป็นที่ใส่กุญแจนะคะสำหรับเราเนี่ยจริงๆเนี่ยการหากุญแจรถเป็นอะไรที่เหมือนเป็นเรื่องโลกแตกอะค่ะ เหมือนเป็นคนที่แบบกระเป๋าใบเล็กก็คุยอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าอันเนี้ยเนี่ยกำจัดปัญหาหากุญแจไม่เจอได้ดีทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะเขาก็มีช่องใส่ของสองช่องนะคะ ช่องใหญ่ คือแบบ ใส่ของได้จริงนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีซิป นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ช่องใหญ่อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับด้านข้างของเขานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสายนะคะ จะแบบถอดออกก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนมีช่องเอาไว้ใส่บัตรนั่นนู่นนี่นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าใบเล็กที่สามารถจุของได้จริงๆนะคะ แล้วก็แบบยังมีดีเทลตรงนี้ทุกคนดูแบบแพงมาก ดูแพงมากแล้วก็เย็บสวยมากนะคะ นี่แล้วอีกข้างนะคะ เขาก็จะมีแบบพู่ๆอย่างนี้นะคะ มีความแบบน่ารักกุ้งกริ้งนะคะ อันนี้ก็สายของเขานะคะ ก็สามารถปรับได้นะ มีความเล็กแต่ไม่เล็กไปนะคะ แบบกลางๆนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ เขาค่อนข้างมีความหนาทำให้เราจุของได้จริงๆนะคะ ราคาของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ลดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาส่งออกค่ะ ซึ่งเป็นราคาพิเศษสำหรับคนไทยเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีด้วยกันถึง สิบเอ็ด สีเลยนะทุกคนก็เข้าไปส่องกันได้นะคะ ที่ Facebook Borboleta Bag นะคะ ไอ จี เขาก็มีนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ใน description นะคะ สำหรับกระเป๋าใบที่สามนะคะ ก็คือรุ่น Oro นะคะ ซึ่งจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เขาเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งแถมสายคล้องมาให้ด้วยนะคะ คือเราเนี่ยจะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถแบบ ถอดเข้าถอดออกได้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ารุ่นที่สามารถถือออกงานได้ แล้วก็หรือว่าจะสะพายไปดินเนอร์เก๋ๆก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ มีความหรูหรามากนะคะ สีทองแบบกำลังดีอะทองแบบ soft ๆนะคะ ไม่ได้แบบทองแบบโบอะไรขนาดนั้นนะคะ detail อะไรอย่างเงี้ยสวยนะคะ แล้วก็อันนี้ตรงกลางนะคะ เขาก็มีซิปนะคะ คือเราชอบที่ความที่แบบแม้แต่ซิปเนี่ยเขาก็มี detail ของแบรนด์เขานะคะ อันนี้ข้างในนะคะ ฟังก์ชันแน่นจริงๆนะคะ แล้วก็ครบมากๆเลยนะคะ แบบคือเปิดมาแล้วก็แบบใหญ่มากทุกคนใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่เงินได้เยอะเลย มือถือเราก็อ้วนนิดนึงนะคะ มีเคส ก็คือแบบว่าสามารถปิดได้ ทุกคนง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่พอนะคะ ก็ยังมีที่ให้เก็บของไม่หยุดนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นซิปนะคะ แล้วก็แบบว่าบุพงบุผ้านะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ เราสามารถใส่บัตร บี ที เอส ได้เลย ความพิเศษของรุ่น Oro นะคะ ก็คือเขาจะมีฟังก์ชันการ์ดตั้งนะคะ ก็คือเราสามารถหยิบใช้บัตรต่างๆของเรานะคะ แบบง่ายมากๆเลยนะคะ เขายังมีที่ใส่บัตรอีกแบบเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือจะบอกว่าทุกคนเนี่ยเราว่าจะต้องมีทั้งนามบัตร มีทั้งบัตรรถนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือมีเยอะมากนะคะ เขาก็ทำช่องให้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลยเขาก็ยังมีช่องนี้อีกด้วยนะคะ เป็นช่องที่แบบ แง้มได้นะคะ คือเราชอบมากๆเลย จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยด้วยนะคะ
ราคากระเป๋าสตางค์รุ่น Oro นะคะ จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ลดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาส่งออกนะคะ พิเศษเลยค่ะสำหรับคนไทยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ไอ จี Borboleta Bag นะคะ หรือว่า Line at Borboleta Bag นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะ
แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของการขายนะคะ เขาก็จะนำไปบริจาคช่วยเหลือเด็กยากไร้ผ่านโครงการของมูลนิธิมหาสมุทรแห่งปัญญาอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะแม่ปาขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย